ทุกคนวันนี้นะ มีลูกค้ามาบุกถึงบ้านพี่เป้นะ บอกว่ามาขอกระปุกใหญ่ไปใช้นะ อันนี้ลูกค้าคือผิวขาวผ่องมาแต่ไกลเลยนะ
อุ้ยแอบถ่ายอ่ะ
นี่เรามาคุยกับลูกค้ากันนะอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่มาใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้รู้จักกับพี่เป้ส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่รู้จักมานานแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมายืนตรงแดดนิดนึง
อ๋อโอเคได้ได้
ทุกคนดูนะ
ท้าแดดไปเลย
ผิวแบบผ่องมากยิ่งออกแดดยิ่งออร่าอย่างที่พี่เป้บอกนะ อันนี้พี่มาใช้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ใช้มานานต้องก่อนที่เป้จะเปิดแบรนด์อีกเพราะว่าเหมือนแบบเป้ทดลองแล้วเราเป็นคนที่ชอบแบบขาวอยู่แล้วนึกออกไหม
โอ้โห ใช่ดูผิว
เออหน้าไม่สวยแต่ขาวไว้ก่อนเออ
เฮ้ยหน้าแบบหน้ากระฉ่ำนะว่าไป อ่ะ
อ่ะ
แล้วอันนี้คือใช้มาประมาณ2 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
2 ปีเนาะอันนี้เห็นบอกว่ามาขอปล้นกระปุกใหญ่ใช่ไหม
ถูกต้องกระปุกเล็กคือแบบว่าไม่ทันใจเลยคือแบบแป๊บเดียวหมดอ่ะแล้วเราเป็นคนโบกอ่ะชอบโบกขายโบก
แป๊บเดียวหมด แต่ขอดูผิวนะคะแบบ
อ่ะดูผิวอ่ะดู
โหทุกคนขาวมากตัวจริงคือขาวมากนะจริง
เป็นไง เอาไหม
ขอบคุณค่ะ